สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ เยาวราชนะครับอันนี้เป็นคลิปการเดินทางเก่านะครับของวันที่ สิบ นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นเอาคลิปเก่ามาเล่าให้ฟังนะครับพอดี ไปเจอมานะครับก็ไปพอดีวันนั้นนะครับเราไปที่ ร้านบะหมี่นะครับร้านหนึ่งนะครับใน เยาวราชนะครับด้านซ้ายมือของเรานะครับตอนนี้เราก็จะผ่าน แอมไชน่าทาวน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้า ซ้ายกันที่ หัวลำโพงนะครับลองตรง ตามป้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไป เลี้ยวซ้ายที่แยก หมอมีนะครับเพื่อจะไปทางด้าน ร้านขายบะหมี่ของเรานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาหาอาหารเย็นนะครับวันนี้เรามาหาอาหารเย็นนะแถว เยาวราชโซนด้านจะถนนเจริญกรุงนะครับก็เดี๋ยว ร้านวันนี้นะครับก็ไม่ได้ให้เรามาแนะนำกันนะครับไม่ให้เรามารีวิวอะไรนะครับแต่ผมนะครับมาซื้อนะฮะเพื่อจะไปกินเองนะครับก็เลยแวะมาซื้อนะครับก็เป็นร้านค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับอยู่ในการรีวิว หลาย หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับก็คือร้านหอมดีหมี่เกี๊ยวนะครับก็ร้านนี้นะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบ ตัวของเกี๊ยวเขานะครับก็เกี๊ยวเขาก็จะผสมกุ้งนะฮะ ก็เกี๊ยวหมูกรอบนะครับก็จะราคาที่อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ ก็อย่างอื่นก็จะมีบะหมี่นะครับหมูแดงนะครับบะหมี่หมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยจะท่านจะจะผสมก็ได้นะครับแล้วก็จะมีอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเออด้านซ้ายมือของเรานะครับราคาเหลืองๆตรงนี้นะครับมันจะเป็นน้ำเต้าทองนะครับอันนี้ครับเราถึงแล้วนะครับหอมดีหมี่เกี๊ยวนะครับเนี่ยป้ายขาวๆตรงนี้ครับด้านหน้าของเรานะครับเราจะทะลุ วงเวียนยี่สิบสองได้นะครับเผื่อใครจะไปนะครับด้านขวามือของเรานะครับ ซ้ายมือของเราเป็นหอมดีหมี่เกี๊ยวนะด้านขวามือของเราจะมีร้านดังอีกร้านนะครับสอยลูกชิ้นปลาครับอยู่ด้านด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะถ่ายให้ดูนะครับพอดีผมก็ไปกินอยู่หลายครั้งนะฮะ นะหอมดีหมี่เกี๊ยวเขาก็จะมีเมนูนะครับก็มีบะหมี่เกี๊ยวข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะครับบะหมี่หมูแดงหมูกรอบนะครับเกี๊ยวนะครับหมูแดงหมูกรอบแล้วก็มีอะไรนะโกยซีหมี่เขาก็มีนะครับแล้วก็มีพวกเมนูข้าวด้วยนะครับรู้สึกจะเป็นพวกคนข้าวผัดอะไรพวกนี้ข้าวผัด ข้าวผัดปูข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีนะครับก็ราคาของเขาก็จะอยู่ตั้งแต่ หกสิบบาทนะฮะหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นไปนะครับก็ เอ่อถ้าเกิดว่าท่านจะโทรมาสั่งนะครับก็รู้สึกว่าเขาจะมี บริการรับสั่งนะครับแต่ เสียค่าโทรเข้ามานะครับครั้งละยี่สิบบาทนะเท่าที่ผมอ่านอยู่ในเมนูนะฮะก็ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับผมก็มายืนสั่งนะครับก็มาปุ๊บก็เขียนกระดาษนะครับจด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 แล้วก็ยื่นให้พนักงานไปนะครับแล้วก็ ห่อกลับบ้านนะครับร้านนี้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรโต๊ะเต็มไวนะถ้าเกิดว่า มาช่วงเช้านี่อาจจะไม่มีที่นั่งนะช่วงเย็นๆเนี่ยนะรู้สึกถ้าเกิดจะเกินบ่ายสามโมงนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเกินบ่ายสามโมงช่วงโต๊ะทางด้านหลังนี่จะนั่งได้นะรู้สึกเจ้าของร้านเขาว่างั้นนะวันก่อนเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังนะแล้วก็ ส่วนตอนนี้เราก็สั่งนะฮะแล้วเราก็นั่งรอไปนะครับตรงข้างหน้าเนี่ยครับนั่งรอไปนะนั่งรอไปนะ ใช้เวลาในการรอประมาณสิบนาทีได้นะจากตรงนี้ก็ถ่ายให้ดูเล่นๆนะครับบรรยากาศรอบๆมีคนเยอะยืนรอค่อนข้างเยอะนะมีแกร็บมีไลน์แมนมีอะไรโรบินฮูดมีอะไรมา รับออเดอร์กันค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับโอเคประมาณนี้ครับก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูจนหมดนะครับก็ ประมาณนี้ก็มานั่งรอ จนกว่าเขาจะเรียกฮะแล้วก็เขียนชื่อไว้นะครับว่าเราชื่ออะไรแล้วก็สั่งอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เรียกนะฮะก็ประมาณนี้ครับก็ วันนี้ก็พามาดูร้านนะหอมดีหมี่เกี๊ยวนะครับโอเคนะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาประมาณบ่ายสองโมงสิบห้าตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม